วันนี้เรามาเดินเที่ยวกันนะคะ วันนี้ ดูที่ฝรั่งเขามาเดินเที่ยวกันยังไง เขาก็จะมีทางเดินอย่างนี้ แล้วก็จะมีของเล่นอย่างนี้ เพื่อให้เด็กทำออกกำลัง จะมี เขาก็จะปีน ก็จะมีอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้มี ของเล่นเด็กนะคะ วันนี้ เวลาเดินเสร็จก็จะมานั่งกินนะคะ นี่ของเล่นเด็ก อ่างเก็บน้ำค่ะ มาเดินอ่างเก็บน้ำก็จะมีคนเดิน แล้วก็จะมีรอบอ่าง แล้วก็ยังมีปั่นจักรยานเช่าจักรยานปั่นนะคะ ใครอยากปั่นจักรยานรอบ อ่างเก็บน้ำ มีจักรยาน เอาให้เช่าหลายไซส์เลยเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีร้านอาหาร ก็เลยพามาชมมาดูค่ะ โอ้ เตียงกันให้เช่า ราคาเล่นเยอะเลย แล้วเราก็จะพานู่นไปเดินตรงเขาด้วยค่ะ แล้วเขา เนี่ยตรงเขาแล้วก็อ่างเก็บน้ำแล้วก็จะมี หอคอยที่สูงมาก มีม้าพาเดินรอบอ่างด้วยค่ะวันนี้ สิคะ เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลย เขารอคนค่ะ รอคนขึ้น ค่ะ เด็กๆก็มาปั่นจักรยาน นะคะไปดูอ่างกันนะคะ ใกล้ๆก็จะมี อ่างเก็บน้ำ น้ำก็จะไม่ค่อยใสหรอกค่ะ แต่ เย็นมากเลย โตใหญ่นะคะ โต อ่างเก็บน้ำ ตัวใหญ่มากๆเลย สิงโตปั้น อ่างสิงโตเขาเรียก <laughs> อ่างเก็บน้ำสิงโต ค่ะ เราจะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ชมวิวน้ำก็เขาจะปล่อยน้ำไหลลงมาอย่างนี้ นะคะ ดูวิวข้างล่าง เห็นไหมคะ สวย พอเดินมาตรงนี้เราจะขึ้นไปทางบนเขา จะมีป้ายบอก เส้นทาง ว่าเราจะไปทางไหนโซนไหนสีอะไรเราก็ดู จะมีป้ายบอกถ้าเราจะไปทางโน้นขึ้นทางโน้น ไป เดินเข้าป่าแล้วนะคะ เดินเข้าป่ามันก็จะเป็นทางเล็กๆอย่างนี้ค่ะ ทางเล็กๆดูชมป่า เห็นไหมคะ ชมป่า แต่ป่าบ้านเขามันจะ ไอ้นี่นะคะมันจะแบบว่าไม่รก เป็นทางให้เดิน ค่ะเสียงนกเสียงกา ต้นไม้กำลังช่วงนี้กำลังเขียว เราก็เดินตามทาง บางคนเขาก็ปั่นจักรยานบางคนเขาก็ เดิน สูดอากาศ นี่เขาก็จะบอกว่าป้ายอันนี้มันคือลักษณะอะไร
Bah, c'est tout pour
อธิบาย
Imagine,
มันเกิดจาก ยังไง
il y a Benjamin qui arrive là, et puis après,
หิน
il tape un peu sur la roche,
นานกี่ปีกี่ปี
et toute la roche s'écroule sur lui.
นี่ก็จะป้ายบอกว่ามีนกอะไรบ้างในป่านี้ นี่ค่ะ เขาก็จะบอก นะคะ ป่าเขาเงียบสงบมีแต่นกเสียงนกแต่บางทีเขาก็มี คนมายิงสัตว์ ก็คือพวกกรมป่าไม้อะค่ะ เขาจะมาแอบยิงหมูป่ากลางคืน มีเวลาบอกเขาก็จะกั้นไว้บางที ตรงโซนนี้ห้ามขึ้นไป จะมี ของออกกำลังกายช่วงเดินป่า เราจะพาเดินนะคะ โอ้โยกเยกโยกเยก โยกเยก เดินอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องมี ออกกำลังกายด้วย ปึ๊บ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  ทางชันเขาก็จะมีเชือกให้จับนะคะดูนะคะ เป็นทางชันจะพาลงนะคะ ว้าวว้าวว้าว ดูนะคะ เป็นทางชัน บางทีเขาก็ลื่น คนแก่เขาก็ต้องค่อยๆลงตรงนี้ค่ะ ค่อยๆลงแล้วเขาก็เดินมาจับเชือก มันก็จะมีเชือกถ้าใครกลัวล้ม ก็จะมีเชือก ลงค่อยๆลง สะดวกสบายค่ะเดินป่า ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่ป่ารก เขาก็มีเชือกให้ลงตลอดทาง ชัน จนถึงทางราบ กิจกรรมพิเศษของวันหยุดนะคะ ดูนะคะดูนะคะ สุดยอดหอคอยนี่สูงมากเลยนะคะเนี่ย พอมองลงมาข้างล่างน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ฝรั่งก็ชอบอะไรที่ท้าทายนะคะดูเนาะ อ๋อ มาค่ะเดินเสร็จก็พาเด็กๆมานั่ง ดื่มนะคะ บรรยากาศ แล้วก็มีหอคอยอยู่ข้างบน เราก็ไปนั่งกินได้มีลิฟต์ขึ้นไปนั่งข้างบนแล้วก็มองลงมาข้างล่าง เด็กๆก็จะเล่นของเล่นอยู่ทางนู้นมีของเล่น เราก็นั่งรอดื่มค่ะ เครื่องดื่มก็มาแล้วนะคะดูนะคะ วันนี้เราก็จบตรงนี้แหละค่ะ เราก็ขึ้นลิฟต์กลับบ้านแล้วนะคะดูข้างบนค่ะ นี่ค่ะขึ้นลิฟต์กลับบ้าน ขึ้นลิฟต์กลับบ้านแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะดูทางโน้นค่ะ นี่บ้านลมเขาก็จะเก็บแล้วนะคะไม่มีเด็กๆแล้ว เราขึ้นลิฟต์ก็จะเห็นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็จะใกล้ค่ำแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะในวันแรงงานบ๊ายบายค่ะ ฝากด้วยนะคะสาวสกลคนงามค่ะ